แล้วก็ต้องบอกว่า ลายกระเบื้องหรือดีไซน์เนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยเขามีกระเบื้อง two-tone เนาะสองสีเนาะท่านเจ้าของบ้านสามารถเลือกมาได้เลย custom เองได้นะครับซึ่งในราคาแพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยนะครับเรารวมให้ทุกอย่างแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีเสาเข็มด้วยนะแพ็กเกจเริ่มต้นรวมเสาเข็มหกเหลี่ยม3เมตร18 ต้นอยู่ที่ 279,000 บาท รวมทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันไม่ได้รวมนอกนั้นรวมให้หมดเลยนะครับไมโครเวฟหม้อหุงข้าวไม่มีให้นะครับต้องบอกก่อน <laughs> โอเค สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกัสโต้เพชรเกษม 69 หลังนี้อีกแล้ว สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ โครงการนี้นะครับเราต่อเติมไปแล้วหลายหลังอย่างที่เคยเรียนให้ทราบกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโครงการเนี่ยเขาทยอยสร้างกันมาเรื่อยๆคุณผู้ชมนะและเขายังมีเฟสใหม่ก็คือด้านนี้เลยนะครับอ่ะใครที่ต้องบอกว่า ต่อเติมกับเรานะครับแล้วก็โครงการไหนที่ให้เราเข้าไปต่อเติมนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะช่วยรีวิวโครงการให้ด้วย <laughs> อันนี้คือแถมให้ฟรี คือกัสโต้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นทาวน์โฮมที่สมัยใหม่ และผมก็ค่อนข้างชอบนะ เนื่องจากนะครับทางโครงการเนี่ยนะเขามีการปรับเปลี่ยนสไตล์หน้าบ้านเนี่ยไปแต่ละ season นะครับจากตรงนี้เนี่ยก็คือล่าสุดเลยนะเป็นซีรีส์ใหม่สไตล์อังกฤษนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ผมทำไปแล้วเนี่ยในซอยนี้ก็น่าจะมีสัก2หลังนะจะเป็นลักษณะบ้านสไตล์แบบเพิงหมาแหงนที่เป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วกันอย่าเรียกว่าเพิงหมาแหงนเลยเดี๋ยวมันจะดูไม่มีราคาเรียกว่าสไตล์โมเดิร์นนะครับก็คืออยู่ตรงนี้เลยสไตล์โมเดิร์นทั้งหมดเลย มีป้ายบอกนะซีรีส์ใหม่สไตล์อังกฤษเห็นไหม ซึ่งบ้านประเภทนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านในบ้านเนี่ยเหมือนกันหมดคุณผู้ชม แต่ว่าแตกต่างกันแค่เขาเอา facade หรือเอาอะไรมาประดับหน้าบ้านเนี่ยให้มีความต่างกันเท่านั้นเองนะครับทีนี้งานหลังนี้เนี่ยเราต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านไปด้วย ซึ่งงานหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเรามีทั้งระแนงโป่งมีทั้งงานหลังคา มีทั้งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ถ่ายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายห้องครัวหลังบ้าน แต่ก่อนจะไปห้องครัวหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูนิดนึงในการที่จะทำหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวเนาะอย่างเช่นทาวน์โฮมแบบนี้แล้วก็ยิ่งเป็นทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยผมแนะนำให้ทำระแนงโป่งตรงนี้ด้วย มันจะช่วยเรื่องของ การแบบทำให้เรามีความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็ตรงนี้อากาศก็ยังถ่ายเทได้ดีอยู่นะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณแบบว่าเห็นมีระแนงแล้วคุณต้องการเอาไม้ประดับมาแขวนอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ เพราะว่าระแนงตรงนี้จะอยู่ภายในรั้วของเรา ไม่ได้กินไปครึ่งรั้วนะจะอยู่ภายในรั้วของเราดูได้เลยตรงนี้ภายในรั้วของเรานะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้ในการทำหน้าบ้านเนี่ยผมแนะนำนะทำหลังคาโรงจอดรถทำระแนงโป่งแบบนี้ก็คือจบส่วนพื้นเนี่ยถ้าคุณงบประมาณไม่พอค่อยมาทำทีหลังลองใช้ไปก่อนถ้าแบบมันเก่าแล้วมันอะไรแล้วถ้าคุณปูกระเบื้องทีหลังคุณก็จะได้กระเบื้องใหม่แต่ถ้าคุณพอมีงบประมาณหน่อยคุณก็ทำทีเดียวให้จบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้อะไรที่สำคัญอันดับ 1 2 3 คุณลองไล่ลำดับดูแต่ถ้าผมแนะนำถ้าเป็นหน้าบ้านสำหรับทาวน์โฮมนะหน้าบ้านอันดับแรกเลยอยากให้มีหลังคาก่อน อันดับต่อมาถ้าเป็นไปได้มีระแนงโป่งก็ดีและอันดับสุดท้ายคือมีกระเบื้องพื้น แต่ถ้าเปรียบเทียบกับหลังบ้านล่ะหลังบ้านต้องมีห้องครัวใช่ไหมผมแนะนำนะถ้าใครชอบทำอาหารจัดๆเลยหน้าบ้านเนี่ยอดทนนิดนึงทำห้องครัวก่อนแล้วหน้าบ้านเนี่ยค่อยทำทีหลังก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้คือแล้วแต่ความชอบแล้วกันคนที่ชอบห้องครัวจะให้เขามาทำโรงรถก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันว่าห้องครัวที่เขาชอบต่อเติมกันเนี่ยที่เป็นห้องครัว2 step ที่เราขายมานานมากแล้วและคำว่าห้องครัว2 step เนี่ยผมเป็นคนนิยามขึ้นเองเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแต่ผมทำมาเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยผมเลยตั้งว่าห้องครัว2 step เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทาวน์โฮมหลังกลางที่เพื่อนบ้านต่อเติมเต็มทุกด้านแล้วเนี่ยที่ไม่มีอากาศระบายเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงตามมาดูได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาด้านในของบ้านคุณลูกค้าแล้วต้องบอกว่าด้านหลังของผมเนี่ยก็คือห้องครัว2 step นี่เองนะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ขออธิบายเรื่องฟังก์ชันก่อนทาวน์โฮมปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้หน้ากว้างมาประมาณสัก5เมตร5เมตร50เพื่อที่จะจอดรถหน้าบ้านได้ถึง2คันคุณผู้ชมซึ่งเช่นเดียวกันหลังบ้านเนี่ยก็จะกว้างเท่ากับหน้าบ้านประมาณ5เมตรถึง5เมตร50แต่ลักษณะตัวบ้านของเขาเนี่ยจะค่อนข้างตื้นเดี๋ยวผมจะก้าวให้ดูขออนุญาตนะนับแผ่นกระเบื้องเลยก็ได้ว่ากี่แผ่น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แผ่นครึ่งแผ่นละ60เซน8 6 48ครึ่งหนึ่งก็อาตีไป5เมตร กว่าความลึกเนี่ย5เมตรกว่าดังนั้นเนี่ยเวลามีแขกมาสมมุติว่าตรงนี้วางโซฟา ตรงนี้วางทีวี นะครับ บ้านก็สุดละสุดหลังบ้านละซึ่งหลังบ้านตรงนี้อย่างที่ผมชอบคือมันเดินไม่ต้องลึกมากแล้วก็ห้องครัวเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ในมุมมองผมนะถ้าคุณไม่ต่อไปเนี่ยบ้านคุณจะสั้นมากและห้องครัวก็เป็นเสมือนหนึ่งของตัวบ้านคุณนั่นแหละซึ่งการต่อเติมห้องครัวออกไปตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถโชว์ห้องครัวได้ด้วยนะครับห้องครัวของเรายิ่งเราดีไซน์เองด้วยนะ custom เองด้วยออกแบบเลือกลายกระเบื้องเองด้วยเนี่ยด้วยความสวยงามของห้องครัวแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจเนาะเพราะว่าเพื่อนบ้านหรือแขกที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็จะว้าวห้องครัวสวยจังอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเคยถ่ายไปแล้วหลายคลิปว่าโครงการเนี่ยให้กระจกใหญ่ๆมาเลยนะครับจะได้โชว์ห้องครัวหลังบ้านอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งห้องครัวห้องนี้คุณผู้ชมเราจะแบ่งการใช้งานเป็นทั้งหมด2ส่วนส่วนแรกก็คือขนาดห้องครัวใหญ่ๆแบบนี้แหละจะมีขนาดประมาณ3เมตร20ถึง3เมตร30เซนโดยประมาณขึ้นอยู่กับหน้ากว้างของโครงการนั้นๆซึ่งในส่วนนี้คุณอยากแบ่งเท่าไหร่ยังไงเนี่ยคุณสามารถจ้างเราไปสำรวจหน้างานได้เราจะแนะนำให้คุณเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะแบ่งฟังก์ชันตรงนี้เลยเพราะว่าแต่ละโครงการไม่เหมือนกัน ความต่างก็คือความกว้างของตัวบ้านถูกไหมความต่างที่2คือดีไซน์อย่างหลังเนี้ยปกติแล้วถ้าเป็นโครงการแบบยกตัวอย่างเช่นโครงการอื่นๆเขาจะมีหน้าต่างตรงนี้บานใหญ่ๆแต่หลังเนี้ยไม่หลังนี้จะมีหน้าต่างบานเล็ก เป็นบานกระทุ้งซึ่งหน้าต่างอันนี้คือหน้าต่างห้องน้ำ เวลาคุณอุจจาระมีกลิ่นใช่ไหมตรงนี้เปิดเสร็จอากาศจะถ่ายเทแล้วก็ระบายออกทางโซนซักล้างออกทางไหนออกทางด้านบนนู่นนี่เลย ด้านบนนี้เลยตรงนี้แหละที่ผมพูดเลยว่าเราจะแก้ปัญหายังไงในเมื่อเพื่อนบ้านต่อเติมเต็มทุกด้านนะฮะก็คือฝั่งนี้เพื่อนบ้านก็ต่อเติมฝั่งนี้ก็ต่อเติมเนี่ยฝั่งเนี้ยโหเขาต่อเติมชิดรั้วเลยนะนี่ บางท่านบอกว่าผิดกฎหมายผิดกฎหมายคุณมาซื้อทาวน์โฮมอยู่คุณจะเข้าใจว่า ทุกหลังต่อเติมชิดรั้วหมดนะครับเต็มที่ก็เว้น10เซน15เซนอย่างของผมเนี่ยห้องครัวเนี้ยเราทำการเว้นเข้ามาประมาณสัก15เซนจากรั้วนะเว้นเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ ลักษณะของระยะร่นเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันสามารถระบายได้เพราะว่ามันจะมีช่องว่างที่เราเว้นมาด้วยอันนี้คือช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคือระบายจากด้านข้างแต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเพื่อนบ้านต่อเติมเต็มทุกด้านเนี่ยอากาศจะระบายจากด้านบนเท่านั้น ทีนี้ข้อดีคืออะไรอากาศถ่ายเทดีมากเลยนะบางท่านถามว่าแล้วแบบนี้อากาศจะถ่ายเทยังไงอ้อไม่ยากครับความร้อนลอยขึ้นความเย็นลงต่ำส่วนมากที่มันมีกลิ่นนะครับออกมาจากการทำอาหารมันจะลอยขึ้นไปด้านบนอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะตรงนี้ข้อเสียคือเวลาฝนตกพื้นตรงนี้จะเปียกแน่นอนเราจึงทำท่อระบายแล้วก็ทำการ slope พื้นตรงนี้เนี่ยเราทำมุมสูงแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมต่ำ slope เข้ามาหา floor drain นะครับตรงนี้เป็น floor drain นะเห็นเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยเราผ่านฤดูฝนตกหนักๆมาตอนนี้คือฤดูฝนตอนที่ผมถ่ายอยู่เดือนสิงหาคมระหว่างทำนี้ตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยฝนตกหนักทุกวันดังนั้นเนี่ยช่างเขาคำนวณเรื่องของการระบายน้ำให้แล้วช่องประมาณนี้ฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะดูว่ามันเยอะนะแต่จริงๆอ่ะถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะช่องมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันก็ลงมาประมาณหนึ่งซึ่ง floor drain เนี่ยระบายทันนะครับอ่ะต่อไปผมจะอธิบายในส่วนของห้องครัวให้ฟัง ห้องครัวห้องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยแบ่งระยะก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวห้องก่อนเลยละกันห้องตรงนี้อย่างที่ผมบอกเราก่อผนังใหม่เนาะเราก่อผนังใหม่ก่อตั้งแต่พื้นขึ้นไปใหม่เลยนะเพื่อที่จะให้เป็นผนังส่วนตัวของเราแต่ลูกค้าบางท่านชอบใช้ผนังโครงการผนังโครงการก็คือไปใช้ร่วมกันน่ะพอใช้ร่วมมาเสร็จเกิดปัญหาอะไรเกิดปัญหาการทรุดตัวเกิดปัญหาเพื่อนบ้านเจาะสว่านติดตู้แขวนนู่นนี่นั่นกระเบื้องที่เราติดอยู่มันก็กระเทาะหลุดล่อนลงมาได้เพราะว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนนะในการเจาะดังนั้นการก่อผนังใหม่จะเป็นข้อดีนะครับการก่อผนังใหม่จะทำให้ห้องครัวคุณดูโปร่งดูโล่งด้วยเพราะว่าผนังที่โครงการให้มาเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณ2เมตร20ดังนั้นเวลาคุณจบฝ้าจบอะไรเนี่ยคุณก็จะได้ไม่เกิน2เมตรหรอกนะครับแต่ถ้าเราก่อผนังใหม่เราสามารถยกสูงขึ้นไปได้ตามกฎหมายกำหนดด้วยนะแล้วก็ต้องบอกว่าฝ้าคุณก็จะได้โปร่งได้โล่งแบบนี้นะครับเด็กโปร่งโล่งกระโดด ฟึบนี่เห็นนะโปร่งโล่งหมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทีนี้ ก่อผนังใหม่เว้นมา 15 เซนดูระยะแล้วจากตัวบ้านมาถึงผนังเต็มที่ก็ไม่เกิน 2 เมตรหรอกประมาณสักเมตร90 เมตร85อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาดังนั้นเนี่ยก่อผนังเสร็จฝั่งตัว L ตรงเนี้ยก็จึงทำสุดเสมอตัวบ้านเลย ตรงนี้ส่วนมากเราจะใช้เป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าอย่างหลังเนี้ยเป็นเตาไฟฟ้าคุณผู้ชมดูได้เลยเตาไฟฟ้าเราฝังให้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเตาไฟฟ้าคุณต้องระบุตั้งแต่วันแรกเลยนะเพราะว่าสายไฟที่เดินมาเนี่ยจะต้องเพิ่มขนาดเป็นสายเบอร์4นะครับจะใช้สายเบอร์ 2.5 ไม่ได้นะครับทีนี้บางท่านถามว่าแล้วสาย 2.5 ทำไมคุณไม่เปลี่ยน 4 หมดเลยต้องบอกให้เลยว่า 2.5 นี่คือขนาดมาตรฐานแล้วคุณผู้ชมนะปลั๊กไฟอะไรพวกนี้เสียบ 2.5 นี่คือเหลือๆเลยช่างบางชุดลักไก่ก็มีนะใส่ 1.5 มาซึ่งผมเห็นแล้วโอ้โหอันตรายคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าใช้ใช้ได้แต่ถ้าเสียบกันหลายๆอันอาจจะไหม้ได้นะครับดังนั้น เลือกสายไฟให้ตรงตามขนาดนะครับปลั๊กไฟพวกนี้ 2.5 เสียบไมโครเวฟเสียบอะไรได้หมดเลยเครื่องปั่นเครื่องอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นเตาไฟฟ้า ขอเบอร์ 4นะครับตรงนี้แจ้งล่วงหน้าก่อนเซ็นสัญญานะว่าจะเอาเตาอะไรไม่งั้นช่างเขาจะเดิน 2.5 มาให้เดี๋ยวเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นเดินเบอร์ 4 มาอาจจะมีเรื่องของเพิ่มของค่าสายไฟนิดนึงแต่ตรงนี้ติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮูดติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าซื้อในราคาแพ็กเกจนะครับตรงนี้ประมาณสักเมตร85โดยประมาณนะครับทีนี้แล้วบางท่านถามว่าแล้วเคาน์เตอร์ฝั่งซิงค์ล้างจานล่ะยื่นจากผนังตรงนี้มาเท่าไหร่ผมตอบเลยว่า2เมตร40นะครับ2เมตร40โดยประมาณบางท่าน อยากได้เครื่องซักผ้าใหญ่ๆมาวางแบบนี้อันนี้เครื่องซักผ้าใหญ่ขออนุญาตเปิดฝาให้คุณลูกค้าดูตากล้องดูใหญ่ไม่ใหญ่ มาเริ่มเลยสวยด้วยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฝา soft close ด้วยถ้าอยากได้เครื่องซักผ้าใหญ่แบบนี้อาจจะต้องลดระยะเคาน์เตอร์ลงไปสัก10เซนหรือสัก2เมตร30เพื่อที่จะให้มีที่วางเครื่องซักผ้าผมแนะนำนะช่องว่างตรงนี้เว้นไว้สัก1เมตรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาต้องเว้นช่องระหว่าง ตัวเครื่องซักผ้ากับผนังตรงนี้เว้นจากประตูฝั่งนี้เว้นจากผนังเคาน์เตอร์ต้องมีการเว้นระยะให้เขาด้วยนะครับแล้วด้านหลังก็ต้องเว้นระยะด้วยหน่อยหนึ่งนะส่วนมากเว้นก็สัก 5-10 เซนกำลังดีนะครับด้านหลังเรามีก๊อกน้ำดีให้มีท่อน้ำทิ้งให้แล้วก็ปลั๊กไฟนี่เสียบสายดินได้ด้วยนี่มีปลั๊กไฟเสียบสายดินได้เลยนะครับเปิดฝาซักผ้าใส่ผงซักฟอกเปิดซักเสร็จน้ำเข้าระบายน้ำออกพร้อมตากที่โซนซักล้างได้เลยเอามาตากตรงนี้ได้เลยนะครับบางท่านถามต่อว่าแล้วถ้าฝนตกอ่ะเสื้อผ้าไม่เปียกเหรอก็เปียกนะครับก็ต้องเก็บนะฮะคุณไปตากหน้าบ้านคุณก็ต้องเก็บนะดังนั้นในการซักผ้าตากผ้าผมแนะนำปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นชุดชั้นในกางเกงในที่แบบเป็นของสงวนไม่อยากให้ใครเห็นก็ตากหลังบ้านแสงแดดส่องนะนี่ไม่ใช่ไม่ส่องเนี่ยแสงแดดส่องนะนี่แดดนี่หน้าผมแดดส่องอยู่นะครับอากาศถ่ายเทดีไม่เหม็นอับด้วยนะครับและบางท่านเมื่อกี้ถามว่าฮูดดูดควันต่อออกทางไหนฮูดดูดควันนะชอบถามกันมากเหลือเกินว่าฮูดดูดควันออกทางไหน ฮูดดูดควันนะครับเราเอาท่อนะครับเป็นท่อฉนวนฝังไว้ที่ใต้ฝ้าซ่อนไว้ที่ใต้ฝ้าอย่างดีเลยและเราก็เอาเป่าออกทางด้านโซนซักล้างคุณผู้ชมนี่จะมีหน้ากากกันแมลงอยู่ตรงนี้แต่กล้องเห็นไหมต้องหมุนมาทางนี้ <laughs> เนี่ยนี่แหละคือทาวน์โฮมหลังกลางพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะอ่ะประมาณนี้เนาะทีนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมกล่าวมาก็คือเราเนี่ยออกแบบดีไซน์เพื่อจะใช้งานได้จริงอยู่แล้วนะครับอ่ะมาเรื่องต่อท่อนี้หน่อยบางท่านบอกว่าต่อไม่สวยเลยอะไรพวกนี้นะครับต่อท่อไม่สวยเลย หรือต่อบางหลังทำไมต่อสวยจังต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้านะบางท่านลูกค้าข้อจำกัดเยอะยกตัวอย่างเช่นอะไรอยากได้ภาษาอังกฤษถังโชว์ นะซึ่งแนวท่อเนี่ยมันก็ไม่ได้เอื้อให้ภาษาอังกฤษโชว์ถ้าคุณอยากโชว์ท่อมันก็ต้องอ้อมเลี้ยวไปเลี้ยวมาเกะกะเดินเตะหักหลุดแตกอีกนะครับเอาจุดที่เขาตั้งไว้ให้ทีนี้บางท่านถามว่าแล้วจุดที่เขาตั้งไว้ให้เนี่ยยังไงคือโครงการกำหนดให้เลยผมอะไม่สามารถย้ายได้นะเพราะว่าท่อที่ออกมาจากมิเตอร์หน้าบ้านที่โผล่มาเนี่ยเขาวางไว้ตรงนี้อยู่แล้วเราจะไปเปลี่ยนจุดเขายากนะ คุณอาจจะต้องสกัดนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ และจุดที่ต่อมาคือเข้าถังเสร็จใช่ไหมจากมิเตอร์เข้าถังจากถังออกเข้าสู่ตัวบ้านตัวบ้านเนี่ยเขาก็มีจุดกำหนดจำเข้าตัวบ้านให้แล้วนะครับดังนั้นข้อจำกัดในการต่อแทงน้ำปั๊มน้ำเนี่ยบางหลังนะครับต้องบอกว่า ส่วนมากแล้วกันอย่าเรียกว่าบางหลังส่วนมากไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับโครงการนั้นๆนะครับแล้วขึ้นอยู่กับชนิดถังน้ำด้วยประมาณนี้เนาะทีนี้ฟังก์ชันการใช้งานต่อมาที่ผมจะอธิบายก็คืออย่างซิงค์ล้างจานตรงนี้คุณผู้ชมผมเปิดน้ำหน่อยนี่อันนี้คือน้ำที่ต่อจากปั๊มน้ำนะดูแรงมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะว่าเราเนี่ย จะไม่ต่อจากปั๊มให้ต่อจากปั๊มเลยนะโอ้โหเปิดแบบสะใจเลยเห็นไหมล้างได้สะอาดถ้าคุณแบบไม่อยากเปิดแรงก็เปิดเบาๆก็ได้แรงหน่อยก็ได้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ต่อมาเป็นจุด pantry ที่ไว้เตรียมอาหารอันนี้ขออนุญาตจับนะครับท่านเจ้าของบ้านอันนี้เป็นเครื่องคั้นผลไม้เครื่องแยกกากเครื่องอบลมร้อนหม้อหุงข้าวไมโครเวฟเสียบปลั๊กที่เรามีไว้ให้ได้เลยตรงนี้เอาเขียงเอาครกมาสับมาหั่นตรงนี้ที่เตรียมอาหารเหลือๆตรงนี้เป็นจุดเตาแก๊สนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ลายกระเบื้องหรือดีไซน์เนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยเขามีกระเบื้อง two-tone เนาะสองสีเนาะท่านเจ้าของบ้านสามารถเลือกมาได้เลย custom เองได้นะครับซึ่งในราคาแพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยนะครับเรารวมให้ทุกอย่างแล้วปัจจุบันเนี่ยมีเสาเข็มด้วยนะแพ็กเกจเริ่มต้นรวมเสาเข็มหกเหลี่ยม3 เมตร 18 ต้นอยู่ที่ 279,000 บาทรวมทุกอย่างแล้วยกเว้นเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันไม่ได้รวมนอกนั้นรวมให้หมดเลยนะครับไมโครเวฟหม้อหุงข้าวไม่มีให้นะครับต้องบอกก่อน <laughs> โอเคประมาณนี้ทีนี้ลายกระเบื้องเลือกได้กล่องหนึ่งไม่เกิน200สามารถเลือกได้นะครับที่โฮมโปรคุณลูกค้าเลือกเสร็จถ่ายรูปมาไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องไปรับนะครับเราดูแลให้หมดยันจบงานเลยนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายนะครับฝากเอาไว้แล้วกันใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ